ก็นี่นะครับ วันนี้ตอนเย็นนี่นะครับ ก็ขับรถเอาข้าวมาให้แม่นวล แต่ว่าก็ไม่เจอแม่นวลนะ ไม่เห็นวิ่ง ไม่เห็นอะไร ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วที่ผมทำคลิปลงไป ไม่เห็นแม่เขาเลย แต่ว่าอาหารนะกินหมด ไม่รู้ว่าแม่นวลกินหรือว่าตัวอื่นมากินนะครับ นี่กินหมดเลย เมื่อเช้าผมใส่ไว้ในนี้เต็มเลย แต่ว่าไม่เจอแม่นวลเนี่ย ไม่เห็นวิ่งเลย เมื่อกี้เข้าไปดูข้างใน ทำไม นี่อาหารนี่ยังอยู่เลย ไม่มีหมามากินเลย สงสัยอยู่ว่าแม่นวลเขาไปไหน ปกติเขาจะวิ่งอยู่แถวนี้แหละ แต่ว่าเขาวิ่งไวอยู่ เนี่ยไม่เจอจริงๆ แม่นวล แม่นวล ไปไหนเนาะ ก็เดี๋ยวตามหาก่อนนะครับ